โอเค วันนี้ครับเราจะไปดูกันสำหรับนักเตะที่ราคา สามร้อยถึงหนึ่งพัน เอ็ม นะครับ แต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่กองหน้านะ แต่จะเป็นปีกซ้ายครับ ซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยมีนักเตะเทพๆหลายตัวเลยนะ เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งที่มียอดฝีมือเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างที่น่าสนใจในราคา สามร้อยถึงหนึ่งพัน เอ็ม ครับ ไป มากันที่ตัวแรกของเราครับ หลุยส์ ดิอาซนะครับ ก็เป็นการ์ดฮาโลวีนนะ โอ วี อาร์ เนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ พลังงาน สี่ ดาวครึ่งกับท่า skill อีก สี่ ดาวนะครับ คุณสมบัติมีเหนือชั้นกับยิงประตูจากที่ไกลนะครับ work rate สูงๆนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าไปเล่นจริงเนี่ย มันลงต่ำไหมมันไม่ค่อยลงต่ำสักเท่าไหร่นะครับตัวนี้ ซึ่งค่าพลังข้างในครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้จะเด่นเรื่องของการตัดเข้าในไปยิงปั่นนะครับ ซึ่งเส้นโค้งเนี่ยก็ให้มาที่ เก้าสิบสาม นะครับ ถึงจะไม่มีพลังแฝงยิงปั่นก็จริงครับ แต่ว่าอย่าปล่อยให้มันว่างเชียว ยิ่งแบบนอกกรอบเขตโทษนะครับ ปั่นทีมีหายแน่นอน ถ้าเราไม่ประกบดีๆนะครับ ก็เรื่องความเร็วครับ ให้มา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เลยนะครับ ฝีเท้า ไม่ว่าจะ speed ต้น speed ปลายตัวนี้เร็วมาก แล้วก็ไปกับบอลก็ดีครับ การเลี้ยงลูกก็ หนึ่งร้อยสิบสอง เนาะ ไปเจอจริงมาคือแบบว่าเล่นท่าพลิ้วๆเลยตัวนี้ ความว่องไวก็ไม่ได้แย่ครับ ถึงจะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหม แต่ว่าพลิ้วนะครับ เรื่องความแข็งครับ ก็พอเบียดชนได้อยู่นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าแบบเจอแบ็คที่แบบหนาๆหน่อยก็โดนชนปลิวเหมือนกันนะ ดีอาร์ตัวนี้นะครับ กับการกระโดดการโหม่งอันนี้ก็พอทำได้แล้วกัน อาจจะไม่ค่อยมีจังหวะโหม่งสักเท่าไหร่นะครับ ถึงจะกระโดดสูงเนี่ย เรามาดูราคาของ ดี อาร์ ตัวนี้ครับ ราคาเนี่ยเม็ดแดงนะครับจะอยู่ที่ สามร้อยสิบเอ็ด ล้านนะ ส่วนเม็ดส้มเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก สี่ร้อย ล้านนะ ดี อาร์ ตัวนี้ก็เหมาะกับคนที่ชอบเลี้ยงตัดเข้าในไปปั่นยิงนะครับ สำหรับตัวต่อมานะครับควีชาคาวาสกิเลียครับ เป็นร่าง Retro Star นะ ร่างตู้เกมนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมไม่เอาร่างบาลงดอร์มาครับพี่ ก็เพราะว่าร่างบาลงดอร์เนี่ยพลังงานมันแค่ สี่ ดาวนะครับ แต่ว่าร่างนี้พลังงาน สี่ ดาวครึ่งเลยกับท่า skill อีก ห้า ดาวนะครับ คุณสมบัติมียิงปั่นเหนือชั้นแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับ work rate สูงปานกลาง สามารถโยกไปเป็นกองหน้าได้ด้วย แล้วก็ปีกขวาได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าสารพัดประโยชน์ในแดนหน้าเลย ซึ่งตัวนี้เล่นกองหน้าก็โหดนะ เอาไปยืมเป็น เอส ที อ่ะ ผมเคยเล่นมาหลายร่างแล้วครับ คือแบบเป็นตัวที่ใช้คำว่าเล่นง่ายแล้วกัน ความพิ้วเนี่ยให้มาที่ หนึ่งร้อยแปด นะสำหรับความว่องไว ซึ่งผมคิดว่าตัวมันไม่ค่อยพิ้วนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ดี ไม่ว่าจะเรื่องการเลี้ยงบอลเนี่ย อันนี้ก็บอลติดเท้าเหมือนกันนะครับ สามารถเล่นท่าได้สบายๆอยู่แล้ว เพราะว่า ห้า ดาวเนาะ กับความเร็วก็คือไม่ได้แย่ครับ แต่ว่าแนะนำไปอัพสายฟ้าเพิ่มนะครับ ว่ามันเป็นปีกที่อาจจะไม่ได้เร็วอะไรมากมาย แต่ว่าเน้นไปทางเทคนิคการเล่นท่าซะมากกว่านะครับ เรื่องการส่งบอลก็ทำได้ดีเหมือนกัน ว่าจะส่งลูกใกล้ หนึ่งร้อยสาม ครับ ส่งลูกไกล แปดสิบแปด นะครับ การมอง เก้าสิบแปด เลย เส้นโค้งก็ เก้าสิบแปด ครับ บวกกับพลังแฝงปั่นอีก ตัวนี้ก็ปั่นคมเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งการคุมตำแหน่งครับให้มาที่ หนึ่งร้อย ครับ ถ้าเราจับเอาไปเล่นเป็น เอส ที เนี่ย ผมคิดว่ามันหาช่องดีมากเลยนะสำหรับคาวาสกิเลียตัวนี้นะครับ แล้วก็เรื่องการทำประตูก็ถือว่าคมใช้ได้เลย แต่ว่าปั่นเนี่ยจะคมมากกว่านะครับ ความแข็งตัวนี้ให้มาเยอะมากๆอยู่ที่ เก้าสิบห้า เลยนะครับ ก็พอเบียดถูไถกับกองหลังได้อยู่นะครับ ถึงในเกมเนี่ยมันจะตัวแบบบางๆหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวสูงนะ เรื่องการกระโดดก็ให้เยอะครับ การหม่งก็ให้มาพอประมาณอยู่ที่ แปดสิบเก้า เนาะ อาจจะไม่ได้เยอะอะไรสำหรับการหม่ง แต่ว่ามันสูงนะครับ ตัวนี้สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เลยครับ ผมเอาไปเล่นกองหน้าเนี่ย มันสามารถกระโดดหม่งได้แบบสบายๆเลยครับ สามารถแย่งหม่งกับกองหลังได้นะครับ ตัวนี้ ซึ่งราคาครับ ก็อยู่ที่ สองร้อย ล้านนะสำหรับเม็ดเทาครับ ส่วนเม็ดแดงเนี่ย สาม มร้อยสามสิบสี่ ล้านนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า เม็ดส้มก็ สี่ร้อย ล้านนะครับ เป๊ะๆเลยราคาเนี่ยก็พอๆกับ ดีอาร์ นะครับ ตัวต่อมานะครับ ลาเฟลเลอาวนะ ตัวนี้สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เลยโคตรสูง ซึ่งเป็นการ์ดฮาโลวีนนะครับ โอ วี อาร์ เนี่ยโคตรเยอะเหมือนกันก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม นะครับ พลังงานอาจจะน้อยหน่อย สี่ ดาว แต่ว่าถ้า skill ห้า ดาวนะครับ ตัวนี้โยกไปเป็นหน้าเป้าได้ด้วย ก็ยืนตำแหน่ง เอส ที ได้ครับ ซึ่งเอาไปเล่นเนี่ยก็เก่งนะสำหรับหน้าเป้าตัวนี้ ซึ่งคุณสมบัตินะครับมียิงปั่นโค้งกับเหนือชั้นนะ work rate ปานกลางต่ำครับ เรามาดูค่าพลังดีกว่า นี่ครับความว่องไวให้มาที่ หนึ่งร้อยเก้า นะ แต่ว่าเวลาไปเล่นจริงเนี่ยมันอาจจะดูไม่ได้ว่องไวนะ เพราะว่ามันตัวสูงมันตัวโยกนะ ก็จะแบบสไตล์อองลีเอปาเป้ซะมากกว่านะครับ การเลี้ยงบอลก็ถือว่าโอเคครับ ตัวนี้เล่นท่าได้เนาะห้าดาวแล้วก็ความเร็ว ตัวนี้เร็วจริงๆครับ ผมเจอมาแล้วหลายตามากๆ โคตรพ่อโคตรแม่เร็ว แล้วก็เรื่องการจบสกอร์เนี่ย ตัวนี้ถือว่าคมเลยครับ ไม่ว่าจะยิงธรรมดา ยิงปั่น ยิงไกลก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ การหาตำแหน่งให้มาที่ หนึ่งร้อย ครับสำหรับการคุมตำแหน่งเนาะ ก็เรื่องการหาช่องเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะยังทำไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ เวลาเอาไปยืนหน้าเป้านะครับ แต่ว่าถ้าไปยืนปีกเนี่ยมันวิ่งตัดกองหลังได้ค่อนข้างที่จะดี ส่วนการส่งลูกครับก็ให้มาที่ หนึ่งร้อยแปด เลยสำหรับส่งลูกไกลเนาะ แต่ว่าส่งลูกไกลเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าเรื่องการเปิดบอลถือว่าทำได้ก็โอเคครับ เพราะว่ามันอยู่ตำแหน่งปีกซ้ายไง ส่วนความแข็งครับตัวนี้โอ้โห คือแบบมันให้มาแค่ เก้าสิบห้า ใช่ปะแต่ว่าเวลาไปเล่นจริงครับ ตัวนี้มันแข็งนะครับ มันดูตัวใหญ่แล้วมันก็แบบบังบอลดีด้วยอ่ะสำหรับลาเวลเลอานะ เรื่องความแข็งนี่ก็คือไว้ใจได้เลยถึงจะให้มาแค่นี้นะครับ การกระโดด เก้าสิบเก้า มงให้มาแค่ แปดสิบเอ็ด แต่ว่ามงได้นะครับ มันสูงเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ คือมันสูงกว่าเซนเตอร์บางคนด้วยซ้ำอ่ะตัวนี้มงได้แน่นอนสำหรับลาเวลเลอานะครับ ก็ราคาแพงหน่อยเพราะว่า โอ วี อาร์ เนี่ยเยอะมากๆอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม เลยนะครับ เม็ดแดงเนี่ย แปดร้อยสามสิบเก้า ล้านนะสำหรับเม็ดส้มก็เกือบพันล้านเลย เก้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านนะ ก็ยังไม่เกินงบสำหรับคลิปนี้ของเรา ตัวต่อมานะครับนิโควิลเลียมเป็นการ์ดฮาโลวีนครับ โอ วี อาร์ เนี่ย หนึ่งร้อยสาม เลยนะครับ พลังงาน สี่ ดาวครึ่งกับท่า skill อีก สี่ ดาวนะครับ คุณสมบัติมียิงปั่นโค้งเหนือชั้นแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับ work rate สูงปานกลาง เรามาดูค่าพลังครับ จะเห็นได้ว่าความว่องไวเนี่ยให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะครับ ถามว่าไปเล่นเกมเนี่ยมันพิ้วไหม เพราะว่าความสูงเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นปีกที่สูงมากๆเลยนะ ไปเล่นเกมก็พิ้วครับ ตัวนี้พิ้วจริงนะ แล้วก็ไปกับบอลดีมาก การเลี้ยงลูกให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ กับการควบคุมบอลให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ครับ ก็เป็นเรื่องที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วแหละของนิโควิลเลียมอ่ะสำหรับการเลี้ยงบอลครับ ส่วนความเร็วตัวนี้ก็เร็วมากๆเลยนะ การเล่นความเร็วครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยแบบยังไม่ได้ train สายฟ้าอะไรเลยนะครับ ยังไม่ได้อัพโคตรพ่อโคตรแม่เร็วแล้วเนี่ย แต่ว่าถึงมันจะเร็วแล้วก็เลี้ยงบอลดีนะครับ แต่ว่าตัวนี้บางมากๆนะ ความแข็งเนี่ยให้มาแค่ เจ็ดสิบสาม ครับ ไปเล่นจริงก็คือโดนสกิดเนี่ยก็คือปิวได้เลยนะครับสำหรับนิโควิลเลียมนะครับ เรื่องการมงตัวนี้ผมคิดว่ามงไม่ได้เลยว่ะ แล้วก็เรื่องการทำประตูครับ อีกหนึ่งอย่างที่ผมคิดว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่ เวลาเรากดยิงธรรมดานะ แต่ถ้าเรื่องการแบบยิงปั่นเส้นโค้งเนี่ยให้มาที่ เก้าสิบเจ็ด ครับ แล้วก็มีพลังแฝงปั่นโค้งด้วย เวลาไปเล่นจริง เวลายิงปั่นเนี่ยมันพอได้ลุ้นอยู่นะครับ แต่ว่ายิงธรรมดาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็การยิงไกลด้วย การยิงไกลเนี่ยก็ดูไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่เช่นกันนะครับ ซึ่งการส่งบอลของตัวนี้ครับ ส่งลูกใกล้ให้มาเยอะมากๆอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด เลยนะครับ แต่ว่าการส่งลูกไกลอ่ะให้มาแค่ เจ็ดสิบหก ครับ เรื่องการแทงช่องเนี่ยผมคิดว่า ยากอยู่เหมือนกันสำหรับตัวนี้การมอง เก้าสิบแปด การเปิดบอลอันนี้ถือว่าดีนะ เก้าสิบเจ็ด แล้วก็เล่นง่ายด้วยเพราะว่าสองเท้านะครับสรุปเลยก็คือตัวนี้ครับจะเหมาะกับคนที่ชอบเล่นท่า skill แหละตัวที่แบบครองบอลดีๆไปกับบอลดีๆแล้วก็มีความเร็วเยอะๆเนี่ยแล้วก็เล่นง่ายด้วยครับสองเท้าก็น่าจะเหมาะกับนิโควิลเลียมนะครับซึ่งราคาเนี่ยอยู่ที่เจ็ดร้อยล้านเลยนะสำหรับเม็ดเทาครับเม็ดแดงเนี่ยเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับแปดร้อยหกสิบเอ็ดล้านแต่ว่า โอ วี อาร์ เนี่ยได้โคตรเยอะเลยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับส่วนเม็ดส้มครับก็พันล้านเนี่ยพันล้านเป๊ะๆเลยตามงบเราแบบเป๊ะๆ โอ วี อาร์ อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดนะครับก็ใช้งานได้สำหรับนิโควิลเลียมนะตัวต่อมานะครับเทลลี่องลีก็เป็นการ์ดฉลองหนึ่งปีนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม พลังงานสี่ดาวครึ่งกับท่า skill สี่ดาวนะครับคุณสมบัติมียิงปั่นเหนือชั้นแล้วก็ยิงไกลนะครับแล้วก็มียิงไซก้อยติดมาด้วยนะครับซึ่งอันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ work rate ปานกลางปานกลางนะครับค่าพลังเราจะมาดูการสำหรับความว่องไวให้มาที่หนึ่งร้อยสิบเลยครับแต่ก็อย่างที่รู้กันนะว่ามันเป็นตัวที่ไม่พิวครับเวลาไปเล่นเนาะแต่ว่าไปกับบอลดีไม่ว่าจะการเลี้ยงลูกแล้วก็การควบคุมบอลก็ให้มาเยอะนะครับความเร็วฝีเท้าให้มาที่หนึ่งร้อยสิบหกอันนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วสำหรับอองลีนะครับอีกหนึ่งเรื่องเลยที่ทำให้อองลีเป็นปีกซ้ายที่แตกต่างจากปีกซ้ายทั่วไปนะครับนั่นก็คือการจบสกอร์นั่นเองตัวนี้ยิงโคตรคมไม่ว่าจะยิงธรรมดายิงปั่นยิงไกลยิงม่วงคมทุกอย่างครับเพราะว่าก็มีพลังแฝงปั่นโค้งแล้วก็ยิงไกลมาด้วยเวลาเล่นจริงคมจริงๆครับคือมันก็เป็นปีกกึ่งกองหน้าเนาะว่ามันเป็นเล่น เอส ที ได้ด้วยครับแล้วก็เอาไปเล่น เอส ที น่ะเก่งมากๆเลยนะปีกขวาก็ได้ด้วยซึ่งการคุมตำแหน่งให้มาที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับเวลาเอาไปเล่นปีกเนี่ยผมคิดว่ามันวิ่งตัดลายกองหลังดีมากเลยนะครับเรื่องการแบบวิ่งหาช่องวิ่งหาพื้นที่เนี่ยตัวนี้ก็ทำได้ดีเช่นกันส่วนลูกวอลเล่นะครับให้มาที่หนึ่งร้อยสามเลยนะครับแต่ว่าพูดตามตรงมันอาจจะไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับสำหรับลูกวอลเล่นะเรื่องการส่งบอลส่งไกลอยู่ที่หนึ่งร้อยหกครับแต่ว่าส่งไกลไม่ค่อยดีนะแต่เรื่องการส่งบอลเราไม่ต้องแบบไปซีเรียสมากก็ได้นะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นปีกกึ่งกองหน้าอยู่แล้วนะครับเราซื้อมาก็เอามันมายิงอย่างเดียวอะสำหรับอองลีตัวนี้ราคานะครับก็จะแพงกว่าชาวบ้านหน่อยนะเพราะว่าเป็นตัวที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายแน่นอนตัวนี้มันเก่งจริงครับก็อยู่ที่เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านนะสำหรับเม็ดแดงนะครับส่วนเม็ดส้มเนี่ยอาจจะเกินงบเรามาหน่อยนะครับเม็ดส้มอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับก็เกินงบเรามาร้อยล้านอ่ะก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่มันก็เป็นตัวที่เก่งจริงแล้วก็ใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับถึงจะมีการ์ดใหม่แล้วนะครับแต่ว่าการ์ดใหม่เนี่ยการ์ดฤดูหนาวนะครับมันเป็นตำแหน่งกองหน้าไงใครที่อยากได้หน้าการ์ดปีกมันก็ต้องตัวนี้แหละซึ่งตัวนี้มันก็ยังเก่งอยู่มากๆเลยนะครับก็มาซื้อกันได้สำหรับอองลีการ์ดฉลองหนึ่งปีครับมากันที่ตัวสุดท้ายครับเอเดนอาซานะก็เป็นการ์ดธรรมดาการ์ดหนึ่งเดียวที่มีตอนนี้อาซานะครับก็ต้องรอการ์ดฤดูหนาวเนาะว่าจะเข้ามาสัปดาห์ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับอาซาเนาะก็เอาตัวนี้ไปก่อนแล้วกันพลังงานสี่ดาวขึ้นกับท่า skill สี่ดาวนะคุณสมบัติมียิงปั่นโค้งกับ playmaker นะครับ work rate ปานกลางปานกลางเหมือนอองลีเลยซึ่งค่าพลังเนี่ยความว่องไวหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับมันก็พิ้วแน่นอนอยู่แล้วเพราะในเกมเนี่ยมันตัวเล็กมากๆซึ่งตัวนี้นะครับ ใครที่เล่นท่าเก่งๆเนี่ยมาเล่นอาซาก็คือแบบจะดูแบบเทพมากๆเลยนะเพราะตัวนี้บอลติดเท้ามากๆก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วสำหรับการเล่นบอลของอาซาเนาะยังกับเมสซี่เลย ซึ่งฝีเท้าครับการเล่นความเร็วก็ให้มาเยอะกับความเร็วการวิ่งเนาะ speed ปลายก็ให้มาเยอะเช่นกันนะครับเรื่องการทำประตูครับของอาซาตัวนี้ยิงธรรมดาก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าการปั่นเนี่ยก็คือคมเลยนะครับเส้นโค้งอยู่ที่ เก้าสิบแปดเนาะแล้วก็มีพลังแฝงปั่นโค้งมาให้ด้วย ส่วนเรื่องการยิงไกลอ่ะอาจจะยังไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเรื่องการส่งบอลอันนี้ก็ไว้ใจได้เลยครับไม่ว่าจะเปิดบอลอันนี้พอทำได้เนาะอยู่ที่ แปดสิบแปด แต่ว่าส่งใกล้ส่งไกลครับอันนี้คือส่งดีกับการมอง หนึ่งร้อยสอง จริงๆเนี่ยถ้ามันให้แบบโยกมาเป็นตำแหน่งแคมได้ผมคิดว่ามันน่าจะ โอ พี มากๆมันน่าจะเก่งมากๆเลยถ้ามันเล่นกลางรุกได้นะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่มันไม่สามารถเล่นได้เนาะเพราะว่ามันไม่มีให้โยกอ่ะเออซึ่งความแข็งครับอยู่ที่ แปดสิบสาม ก็จริงนะแต่ว่าเวลาแบบไปเบียดชนอ่ะตัวนี้มันก็เบียดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเพราะสมดุลมาให้เยอะไงสำหรับอาซาครับใครที่เคยดูอาซาเล่นเนี่ยพูดเลยว่ามันไม่ค่อยล้มนะมันจะใช้ตัวเนี่ยไปบังฝ่ายตรงข้ามซะมากกว่าแล้วฝ่ายตรงข้ามที่เข้ามากระแทกอ่ะมันก็จะล้มเองคือมันใช้แบบตัวบังให้เป็นประโยชน์ดีมากๆอ่ะเรื่องการหม่งอันนี้ไม่ต้องพูดอยู่แล้วสำหรับอาซาเนาะเรื่องการหม่งก็คือหม่งไม่ได้เลยถึงการกระโดดจะให้มาที่ เจ็ดสิบสอง ครับก็เป็นตัวที่โอเคนะสำหรับใครที่ชอบเล่นสายพิ้วไปกับบอลดีๆนะครับแล้วก็ปั่นคมๆอาซาก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกซึ่งราคาตอนนี้ครับอาจจะไม่ได้แพงมากแล้วนะถ้าดูจากกราฟเนี่ยครับดูครับมันตกมาเยอะมากๆสำหรับเม็ดแดงเนาะ สี่ร้อยแปดสิบสี่ ล้านครับก็ โอ วี อาร์ เนี่ยหนึ่งร้อยหกเลยนะครับส่วนเม็ดส้มเนี่ย โอ วี อาร์ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านครับกราฟก็ราคาตกมาเยอะมากๆเช่นกันสงสัยจะไปรอตัวใหม่กันซะมากกว่านะสำหรับอาซานะเพราะการนี้มันอาจจะไม่ค่อยเท่ก็เป็นตัวที่ดีหนึ่งตัวสำหรับสายพิวเนาะก็มาซื้อกันได้ครับโอเคก็จะประมาณนี้นะจริงๆแล้วก็สามารถเข้ามาแนะนำกันได้นะงบ สามร้อยถึงหนึ่งพัน เอ็ม ครับปีกซ้ายว่ามีตัวไหนแจมๆอีกบ้างโอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ